สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรวิวรรณ ภักดี ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนลำปางกัลยาณีค่ะ
ดิฉันนางสาวนฤมลจันเตียม จากโรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัยค่ะ
พวกเราทั้งสองคนนะคะ วันนี้จะมาสาธิตท่ารำฟ้อนเทียนค่ะ โดยเริ่มจากจังหวะเท้า ฟ้อนเทียนของเราเราจะย่ำเท้าทั้งหมด ห้า จังหวะ โดยเริ่มจากหันไปทางทางขวาค่ะ จังหวะที่หนึ่ง ย่อ ก้าวขวา สอง ก้าวไขว้ สาม ก้าวข้าง สี่ ก้าวหน้า ห้า ชิดเท้า หนึ่ง ก้าวข้าง สอง ก้าวไขว้ สาม ก้าวข้าง สี่ ก้าวหน้า ห้า ชิดเท้า อีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะเริ่มจากขาด้านในหรือขาด้านขวานะคะ หนึ่ง ก้าวข้าง สอง ก้าวไขว้ สาม ก้าวข้าง สี่ ก้าวหน้า ห้า ชิดเท้า อีกฝั่งเราจะเริ่มขาด้านในเหมือนกันแต่เป็นขาซ้าย หนึ่ง ก้าวข้าง สอง ก้าวไขว้ สาม ก้าวข้าง สี่ ก้าวไปด้านหน้า และห้า ชิดเท้า จังหวะเท้าของเรานะคะจะมีทั้งหมด ห้า จังหวะนะคะ ตอนนี้เราได้เท้าแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ มือนะคะ ท่าแรกจะเป็นท่าเตรียมนะคะ โดยทุกคนนะคะจะถือเทียนนะคะ ทั้งสองข้าง มือนะคะจะกรีดทุกนิ้ว นิ้วหัวแม่มือนะคะ จะดันฐานเทียนไว้นะคะ ตั้งเทียนให้ตรง อันนี้คือท่าเตรียม ท่าที่หนึ่งนะคะ ท่าจีบส่งหลัง จังหวะที่หนึ่งค่ะ หนึ่ง ตั้งวงระดับตั้งวงกลางนะคะ ระดับไหล่ สอง สาม สี่ ห้า นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่าที่หนึ่งจีบส่งหลังค่ะลักษณะการจีบส่งหลังนะคะมือทั้งสองข้างนะคะจะส่งหลังสุดแขนแบบนี้นิ้วมือกรีดไปนะคะเทียนเราจะตั้งตรงแบบนี้นะคะถ้าจีบส่งหลังนะคะเราจะสาธิตเท้านะคะและมือค่ะท่าที่หนึ่งค่ะ เตรียม เริ่มค่ะไปหนึ่ง เริ่มขวา สองก้าวไขว้ค่ะจีบสามส่งหลังค่ะ สี่หันมา และห้าชิดเท้า เราจะซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะหนึ่งก้าวข้าง สองก้าวไขว้ สามหน้าตรงนะคะแล้วสี่หันข้าง ห้าชิดเท้า ท่าที่หนึ่งนะคะคือจีบส่งหลังนะคะ ท่าต่อไปค่ะท่าที่สองบังสุริยาหรือตั้งวงบนนะคะเราจะนับจังหวะเป็นหนึ่ง สองและสาม เราจะตั้งวงให้อยู่ระดับศีรษะ มือนะคะกรีดทุกนิ้ว ปลายเทียนตั้งตรงค่ะ เราจะเริ่มย่ำกับเท้านะคะ โดยต่อเนื่องจากท่าจีบส่งหลัง เริ่มค่ะหนึ่งก้าวข้าง สองก้าวไขว้เราจะค่อยดึงมือขึ้นมาจะเป็นท่าในจังหวะที่สาม สี่หันข้าง ห้าชิดเท้าเราจะซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่ง ย่อ สอง ย่อ สาม หัน สี่ ชิด ห้า อันนี้คือท่าตั้งวงบนหรือท่าบังสุริยา ท่าต่อไปนะคะท่าม้วนวันทาหรือท่าไหว้นะคะเราจะทำทั้งหมดเริ่มจากหนึ่งจังหวะที่หนึ่งค่ะ จีบนะคะเข้าหาตัวเองนะคะอยู่ระดับหน้านะคะ สองม้วนออกค่ะ สามไหว้ เราจะไม่ไหว้ใกล้กับศีรษะของเรานะคะเราจะดันมือออกมานะคะกลางมือทุกนิ้วนะคะเทียนเราจะตั้งตรง เราจะพร้อมกับเท้านะคะ หมดบังสุริยาค่ะ ต่อด้วยม้วนวันทาค่ะเริ่ม หนึ่ง ม้วนออกค่ะ สอง สามไหว้ค่ะ สาม สี่หันมาค่ะสี่ ห้าชิดเท้าค่ะ หนึ่งก้าวข้างค่ะเราจะเริ่มขาข้างในนะคะทุกครั้งนะคะสอง สาม สี่หันค่ะ ห้าชิดเท้า อันนี้เรียกว่าท่า ม้วนวันทาหรือท่าไหว้นะคะเราจะไม่เอาใกล้กับศีรษะของเราเพราะว่าเทียนจะหยดนะคะเพราะฉะนั้นเทียนตั้งตรงแบบนี้ท่าต่อไปนะคะ บิดบัวบานบิดบัวบานของเรานะคะจะสาธิตทั้งหมดสองท่าก็คือบิดบัวบานแบบง่ายหรือแบบที่หนึ่งนะคะคือมือ บิดขวาอยู่ข้างบนนะคะเราจะเริ่มขวาอยู่ข้างบนหนึ่งสลับซ้ายค่ะสอง สาม สี่ และห้า และระดับบิดบัวบานนะคะเราจะอยู่ระดับหน้าของเรานะคะระดับหน้าของเรา ยกมือขึ้นนะคะอันนี้คือบิดบัวบานท่าที่หนึ่งส่วนบิดบัวบานท่าที่สองนะคะเราจะบิดบัวบานห้าจังหวะเหมือนกันค่ะเริ่มจากมือขวาอยู่ด้านบน หนึ่ง สองจีบค่ะ สามซ้ายอยู่ด้านบน สี่พลิกหงายมือ ห้ากลับมาพลิกขวา เราจะทำซ้ำเหมือนเดิมนะคะหนึ่ง สองจีบค่ะ สามซ้ายอยู่ข้างบน สี่หงายมือ ห้า พลิกกลับแบบนี้ นะคะเราจะสาธิตมือและเท้าค่ะหมดท่าไหว้นะคะ เริ่มค่ะไปหนึ่ง สองจีบค่ะ สามหงายค่ะ สี่หันมา ห้าชิดเท้า หนึ่งซ้ำค่ะ หนึ่ง สองจีบค่ะ สอง สาม ซ้ายอยู่บนค่ะ สี่หงายมือ ห้า อันนี้คือท่าบิดบัวบานแบบจังหวะที่สองนะคะท่าถัดไปนะคะท่ากลางอัมพรนะคะ จบบิดบัวบาน กลางอัมพรนะคะเราจะทิ้งมือ ระดับ ไหล่นะคะระดับไหล่ ตั้ง ตั้งเทียนขึ้นนะคะปกติจะเป็นจีบคว่ำแบบนี้แต่ว่าเราจะตั้งเทียนขึ้นแบบนี้นะคะหนึ่ง ค่อยๆชักขึ้นสองและสามแขนตึงนะคะ ให้ตั้งเทียนขึ้นทั้งสองด้าน นะคะ เราจะทำขวาและซ้ายนะคะด้านซ้ายต่อค่ะหนึ่ง สอง สาม ตั้งเทียนนะคะเราจะสาธิตทั้งมือและเท้าค่ะ หมด เริ่มค่ะไปย่อ หนึ่ง ย่อ สอง ย่อ สาม หันค่ะ สี่ ห้าชิดเท้าซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะเป็นซ้ายค่ะไปค่ะ หนึ่ง ย่อ สองแขนตึงนะคะฝั่งซ้ายแขนตึงอีกข้างหนึ่งงอแขนค่ะ สี่ ห้าชิดเท้า อันนี้คือท่ากลางอัมพรนะคะท่าต่อไป สอดสูงส่งหลังทิ้งมือเหมือนกันค่ะเริ่มขวา ทิ้งมือ เสร็จแล้วส่งมือสวนไปด้านหลัง นะคะหันข้างนะคะมือนะคะข้างนี้จะตั้งตรงแบบนี้ด้านหลังจะส่งหลังแล้วเทียนจะต้องตั้งแบบนี้นะคะชื่อท่าว่าจีบส่งหลังนะคะเราจะทำทั้งขวา และซ้ายนะคะไปอีกข้างหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม ด้านซ้ายก็เหมือนกันค่ะ มือนะคะตั้งตรงแขนส่งสุดแขนแบบนี้เทียนเราจะตั้งตรงแบบนี้นะคะจะเหมือนกับท่า จีบส่งหลังแบบนี้ค่ะแต่เราถือเทียนเพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องหักข้อมือด้วยนะคะเป็นท่าเดียวกันนะคะคือท่าจีบส่งหลังสาธิตมือและเท้าค่ะ หมดท่า กลางอัมพรต่อด้วยท่าสอดสูงส่งหลังค่ะ ย่อ หนึ่ง ย่อ สอง ส่งไปด้านหลังค่ะ สาม หัน สี่ ชิด ห้า เราจะทำซ้ำไปด้านซ้ายค่ะ ย่อ หนึ่ง ย่อ สอง ย่อ สาม หัน สี่ ชิด ห้า นะคะ อันนี้คือท่าสอดสูงส่งหลังนะคะท่าถัดไปนะคะท่าย่อตองทิ้งมือเหมือนกันค่ะทิ้งด้านขวาค่ะ หนึ่ง สอง สามมือนะคะเราจะตั้งตรงเหมือนเดิมนะคะ มือตั้งตรงเหมือนเดิมกรีดทุกนิ้วระดับศีรษะนะคะอีกมือหนึ่งเราจะอยู่ระดับหัวเข็มขัดหรือระดับสะดือ เอียงศีรษะนะคะ ไปด้านขวาเสร็จแล้วต่อด้วยด้านซ้ายค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าเราจะทำทั้งขวาทั้งซ้ายเหมือนเดิม เริ่มค่ะ หมดสอดสูงส่งหลัง เริ่มค่ะไปย่อ หนึ่ง ย่อ สอง ย่อ สาม หัน สี่ ชิด ห้าทำซ้ำอีกรอบหนึ่งค่ะไปเริ่มซ้ายค่ะหนึ่ง ขึ้น สอง ย่อ สามย่อ สี่ ชิด ห้า ท่าต่อไปค่ะท่าจีบคู่งอแขนนะคะจังหวะที่หนึ่งค่ะจีบคว่ำ จังหวะที่สองจีบหงาย มือนะคะเราจะตั้งตรงเทียนตั้งตรงเหมือนเดิมมือจะอยู่ระดับไหล่นะคะหรือเรียกง่ายๆว่าตั้งวงกลางค่ะจะอยู่ระดับไหล่นะคะ เริ่มใหม่นะคะจังหวะที่หนึ่งนะคะหนึ่ง และสองสามสี่ห้า มือกับเท้านะคะ เริ่มค่ะ จีบไปหนึ่งจีบคว่ำสองจีบหงาย สาม หันหน้ามาสี่หันข้างค่ะ ห้าชิดเท้า เราจะซ้ำนะคะซ้าย หนึ่ง ย่อ สอง ย่อ สาม ย่อ สี่ ชิด ห้า นะคะอันนี้คือท่าจีบคู่งอแขนนะคะ ท่าต่อไป กระต่ายต้องแล้วหรือตั้งวงกลางนะคะจังหวะที่หนึ่งนะคะหงายมือหนึ่ง สอง พลิกเป็นตั้งวง นะคะตั้งวงเหมือนกันนะคะอยู่ระดับไหล่ของเราเทียนนะคะตั้งตรงแบบนี้ทุกนิ้วกรีดนิ้วนะคะตั้งวงหรือง่ายๆก็คือเหมือนกับท่าตั้งวงกลางค่ะ ท่านี้แต่ว่าเราถือเทียนนะคะเริ่มสาธิตนะคะ หมดจีบคู่งอแขนค่ะ เริ่มหนึ่ง หงายมือก่อนนะคะสองพลิกตั้ง สามหันมา สี่หันข้าง ห้าชิดเท้าเราจะทำซ้ำซ้ายเหมือนเดิมค่ะหนึ่งเก้าข้าง สองเก้าไขว้ขา สาม หันหน้า สี่หันข้างค่ะ และห้าชิดเท้า ท่านี้ชื่อท่าตั้ง กระต่ายต้องแล้วหรือตั้งวงกลางนะคะจะอยู่ระดับไหล่ของเราเทียนจะต้องตั้งตรงนะคะทุกท่านะคะงอแขนเล็กน้อย ท่าถัดไปนะคะเราจะกลับมาท่าม้วนวันทานะคะม้วนวันทาเหมือนเดิมค่ะม้วนจีบจังหวะหนึ่งจีบเข้าหาตัวเองระดับหน้าสองม้วนออกค่ะสองม้วนมือออก สามเราจะไหว้ ปกตินะคะถ้าเราไหว้ฟ้อนเล็บมือจะชิดกับศีรษะแบบนี้แต่ฟ้อนเทียนเราจะไม่ชิดกับศีรษะเราจะเอามือห่างจากศีรษะนะคะกันเทียนหยดใส่นะคะแต่นิ้วทุกนิ้วต้องกลาง นะคะถือเทียนสาธิตท่าค่ะหมดนะคะ กระต่ายต้องแล้วนะคะ ย่อ เก้าหนึ่ง ย่อเก้าสอง ย่อเก้าสาม ย่อเก้าสี่ ห้าชิดเท้าซ้ำซ้ายค่ะหนึ่งก้าวไปด้านข้าง สองก้าวไปด้านไขว้ สามก้าวข้าง สี่หันมา และห้าชิดเท้า ท่าสุดท้ายนะคะเราจะจบด้วยท่าบิดบัวบานเราจะย่ำทั้งหมดห้าจังหวะนะคะพร้อมกับนั่งลงค่ะ สาธิตท่าค่ะ หนึ่ง เก้าข้าง สอง เก้าไขว้ สาม ย่ำ สี่ย่ำอยู่กับที่ค่ะ สี่ ห้า เก้าขาลงค่ะ ห้า เรานับในใจ หก เจ็ด แปดแล้วก็เทียนตั้งตรงแบบนี้คือจบท่านะคะ เราได้มือและขาแล้วนะคะต่อไปศีรษะนะคะเวลารำจังหวะที่หนึ่งนะคะเราจะเอียงข้างในก่อนนะคะ ยกตัวอย่างจีบทรงหลังนะคะ หนึ่งเอียงในก่อนค่ะหนึ่ง สองจังหวะที่สองเราจะกลับเอียงซ้าย สามเราจะเอียงข้างเหมือนเดิมนะคะ สี่เราจะเอียงข้างเดิมค่ะ และห้าเราก็เอียงข้างเดิม เราจะเริ่มจังหวะหนึ่งใหม่เอียงข้างเดิมเหมือนกันค่ะ หนึ่ง สองเราจะกลับเอียง สอง สามเราจะเอียงข้างเดิมค่ะ สี่เราก็เอียงข้างเดิมค่ะ และห้า เอียงข้างเดิมนะคะถ้าต่อไป บังสุริยานะคะ หนึ่งเอียงข้างเดิมค่ะ สองกลับเอียงค่ะ สามเอียงข้างเดิมนะคะเอียงซ้ายเหมือนเดิม สี่เราก็เอียงซ้ายเหมือนเดิมนะคะ ห้า เอียงข้างเดิม เราจะเริ่มหนึ่งใหม่เอียงข้างเดิมก่อนค่ะหนึ่ง จังหวะที่สองเราจะกลับเอียง สอง จังหวะที่สามเราก็เอียงขวาเหมือนเดิมค่ะ สี่ และชิดห้า ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะม้วนวันทาหนึ่งเอียงข้างเดิม สองกลับเอียงค่ะเอียงซ้าย สามเอียงข้างเดิมนะคะ สี่เอียงข้างเดิม และห้าก็เอียงข้างเดิมค่ะจังหวะที่หนึ่งนะคะเอียงซ้ายเหมือนเดิม จังหวะที่สองเราจะกลับเอียงค่ะ สอง สาม สี่ และห้า สรุปนะคะในจังหวะที่หนึ่งนะคะเราจะเอียงหัวข้างในนะคะแล้วจังหวะที่สองเราจะกลับเอียง จังหวะที่หนึ่งเราเอียงข้างเดิมจังหวะที่สองเราก็จะกลับเอียงสอง สาม สี่ ห้าแบบนี้นะคะ